สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Abiz ช่องที่นำเสนอข่าวสาร และอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสมาชิกวง BLACKPINK วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวดีๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยจาก BLACKPINK ในปีหน้า ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้ วงการบันเทิงทั่วโลกกำลังเต็มไปด้วยงานเทศกาลและการมอบรางวัลมากมาย และ BLACKPINK ก็ไม่พลาดที่จะร่วมเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่สำคัญเหล่านี้ ในงาน Tencent Music Year End Awards 2025 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้รับรางวัลใหญ่ถึง 2 รางวัลจากซิงเกิล Jump ของพวกเขา ซึ่งเป็นรางวัล Top 10 Korean Songs of the Year และ Top 10 Korean High Score Songs of the Year ซึ่งไม่เพียงแต่แสดงถึงความสำเร็จของวงในปีนี้ แต่ยังเป็นการยืนยันถึงสถานะของ BLACKPINK ในฐานะหนึ่งในกลุ่มศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเพลงระดับโลก แม้กระทั่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนในอุตสาหกรรม เมื่อพูดถึงรางวัลนี้ เป็นที่แน่นอนว่า BLACKPINK ไม่ได้แค่เป็นวงที่ประสบความสำเร็จในแง่ของเพลงยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นหนึ่งในวงที่สามารถทำให้วงการ K-POP เข้าสู่ระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือเหตุผลที่รางวัลเหล่านี้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะมันสะท้อนถึงการยอมรับจากทั้งภายในวงการ และแฟนๆทั่วโลก นอกจากนี้เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เกิดข่าวที่ทำให้แฟนๆ ทุกคนลุ้นกันสุดๆ เมื่อ Yonhap News เปิดเผยว่า มีการคัมแบ็กของ BLACKPINK ในปี 2026 ข่าวนี้เปิดเผยว่า BLACKPINK จะปล่อยอัลบั้มใหม่ในครึ่งแรกของปีหน้า และตอนนี้วงกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตเพลงสำหรับอัลบั้มดังกล่าว หากข่าวนี้เป็นจริง อัลบั้มนี้จะเป็นการคัมแบ็กเต็มตัวครั้งแรกของ BLACKPINK ในรอบ 4 ปี นับจากการปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 Born Pink ในปี 2022 ซึ่งนับเป็นการคัมแบ็กที่แฟนๆ หลายคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่ว่าข่าวนี้ก็ทำให้แฟนๆ หลายคนสงสัยและตั้งคำถามมากมายว่า ข้อมูลนี้มาจากที่ไหน และทำไมถึงยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานา ว่าการคัมแบ็กในปี 2026 นี้ จะเริ่มต้นด้วยการปล่อยซิงเกิลล่วงหน้า หรือจะเป็นการปล่อยอัลบั้มเต็มในช่วงปลายเดือนมกราคม โดยการคัมแบ็กของ BLACKPINK ในครั้งนี้ ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นการสร้างกระแสการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดของวงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในขณะที่ข่าวการคัมแบ็กได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ BLACKPINK ทั่วโลก สมาชิกแต่ละคนก็ยังคงมีตารางงานที่ยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำรายการต่างๆ หรือการทำงานส่วนตัว เช่นลิซ่าที่ยังคงทำงานอย่างหนักในการถ่ายทำโปรเจกต์ไทโก้ในเกาหลีใต้ ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อใช้เวลาร่วมกับครอบครัวในช่วงปีใหม่ ในขณะเดียวกัน ลิซ่าก็ได้แชร์ช่วงเวลาคริสต์มาสของเธอใน Instagram โดยเฉพาะในช่วงที่เธอได้ไปทานอาหารค่ำที่ร้าน Michelin Star Etanic Garden ในโซล ร้านนี้มีชื่อเสียงในเรื่องอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับไวน์ชื่อดัง Château d'Yquem 2018 ซึ่งเป็นไวน์หวานที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเค้ก Winter Pop Duo จากร้าน Paris Baguette ที่ทำให้แฟนๆ พากันคาดเดาว่า เธออาจจะทานมื้อค่ำกับเพื่อนร่วมวงอย่าง Jennie ที่บ้านของเธอในโซล ทั้งนี้ลิซ่ายังได้มีช่วงเวลาพิเศษในการฉลองคริสต์มาสกับทีมงาน LLOUD ของเธอ ในขณะที่กำลังถ่ายทำแคมเปญไนกี้ใหม่ที่ปารีสทำให้เห็นได้ถึงการทำงานที่หนักและสม่ำเสมอของเธอแม้ในช่วงเทศกาลสำคัญ ในส่วนของสมาชิกคนอื่นๆ อย่างจีซูและโรเซ่ก็ไม่เคยหยุดที่จะแสดงความสนุกสนานในช่วงเทศกาล ทั้งสองคนมีการโพสต์ภาพและวิดีโอที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ที่ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกไม่สามารถละสายตาไปจากพวกเธอได้ ในขณะที่ Jennie เองก็ยังคงรักษาความสงบสงบหลังจากงานประกาศรางวัล Melon Music Awards MMA เมื่อเดือนก่อน หลายคนเชื่อว่าเธอกำลังเตรียมตัวสำหรับการแสดงที่ยิ่งใหญ่ในงาน Golden Disc Awards ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 10 มกราคม 2026 ที่ไทเปโดมในไต้หวัน การคัมแบ็กของ BLACKPINK ในปี 2026 ไม่เพียงแต่จะเป็นการปล่อยอัลบั้มใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความตื่นเต้นและคาดหวังให้กับแฟนๆ ทั่วโลก โดยแฟนๆ ทุกคนยังคงหวังว่าจะได้เห็นการแสดงในรูปแบบใหม่จาก BLACKPINK ที่จะตอบสนองต่อความคาดหวังจากแฟนๆ ทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจในปีหน้า คือล่าสุด BLACKPINK ได้ประกาศว่าอัลบั้มใหม่ของพวกเขาจะมาพร้อมกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยทำมา ซึ่งอาจจะมีการเปิดตัวในหลายประเทศ และพวกเขาเตรียมตัวที่จะมาเยือนประเทศต่างๆ รวมถึงไทยด้วย ซึ่งการคัมแบ็กนี้จะสร้างปรากฏการณ์อย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่จะเป็นการกลับมาของวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน K-POP แต่ BLACKPINK ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในวงการเพลงระดับโลก ที่ไม่มีวงไหนที่สามารถทำได้เหมือนกับพวกเขา การกลับมาของ BLACKPINK ในปี 2026 จะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ และแฟนๆ ทุกคนจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ในวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อวงการ K-POP และวงการดนตรีโลกกำลังรอคอยการกลับมาของ BLACKPINK สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Abiz ช่องที่นำเสนอข่าวสาร และอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสมาชิกวง BLACKPINK วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวดีๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยจาก BLACKPINK ในปีหน้า ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้ วงการบันเทิงทั่วโลกกำลังเต็มไปด้วยงานเทศกาลและการมอบรางวัลมากมาย และ BLACKPINK ก็ไม่พลาดที่จะร่วมเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่สำคัญเหล่านี้ ในงาน Tencent Music Year End Awards 2025 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้รับรางวัลใหญ่ถึง 2 รางวัลจากซิงเกิล Jump ของพวกเขา ซึ่งเป็นรางวัล Top 10 Korean Songs of the Year และ Top 10 Korean High Score Songs of the Year ซึ่งไม่เพียงแต่แสดงถึงความสำเร็จของวงในปีนี้ แต่ยังเป็นการยืนยันถึงสถานะของ BLACKPINK ในฐานะหนึ่งในกลุ่มศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเพลงระดับโลก แม้กระทั่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนในอุตสาหกรรม เมื่อพูดถึงรางวัลนี้ เป็นที่แน่นอนว่า BLACKPINK ไม่ได้แค่เป็นวงที่ประสบความสำเร็จในแง่ของเพลงยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นหนึ่งในวงที่สามารถทำให้วงการ K-POP เข้าสู่ระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือเหตุผลที่รางวัลเหล่านี้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะมันสะท้อนถึงการยอมรับจากทั้งภายในวงการ และแฟนๆ ทั่วโลก นอกจากนี้เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เกิดข่าวที่ทำให้แฟนๆ ทุกคนลุ้นกันสุดๆ เมื่อ Yonhap News เปิดเผยว่า มีการคัมแบ็กของ BLACKPINK ในปี 2026 ข่าวนี้เปิดเผยว่า BLACKPINK จะปล่อยอัลบั้มใหม่ในครึ่งแรกของปีหน้า และตอนนี้วงกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตเพลงสำหรับอัลบั้มดังกล่าว หากข่าวนี้เป็นจริง อัลบั้มนี้จะเป็นการคัมแบ็กเต็มตัวครั้งแรกของ BLACKPINK ในรอบ 4 ปี นับจากการปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 Born Pink ในปี 2022 ซึ่งนับเป็นการคัมแบ็กที่แฟนๆ หลายคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่ว่าข่าวนี้ก็ทำให้แฟนๆ หลายคนสงสัยและตั้งคำถามมากมายว่า ข้อมูลนี้มาจากที่ไหน และทำไมถึงยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานา ว่าการคัมแบ็กในปี 2026 นี้ จะเริ่มต้นด้วยการปล่อยซิงเกิลล่วงหน้า หรือจะเป็นการปล่อยอัลบั้มเต็มในช่วงปลายเดือนมกราคม โดยการคัมแบ็กของ BLACKPINK ในครั้งนี้ ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นการสร้างกระแสการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดของวงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในขณะที่ข่าวการคัมแบ็กได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ BLACKPINK ทั่วโลก สมาชิกแต่ละคนก็ยังคงมีตารางงานที่ยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำรายการต่างๆ หรือการทำงานส่วนตัว เช่นลิซ่าที่ยังคงทำงานอย่างหนักในการถ่ายทำโปรเจกต์ไทโก้ในเกาหลีใต้ ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อใช้เวลาร่วมกับครอบครัวในช่วงปีใหม่ ในขณะเดียวกัน ลิซ่าก็ได้แชร์ช่วงเวลาคริสต์มาสของเธอใน Instagram โดยเฉพาะในช่วงที่เธอได้ไปทานอาหารค่ำที่ร้าน Michelin Star Etanic Garden ในโซล ร้านนี้มีชื่อเสียงในเรื่องอาหาร